ไม่เอาเธอไม่ชิดไม่สวยเลยนะเอามาสวัสดีค่ะไอ้ใบ้ไปไปไอ้ใบ้ไปไปไอ้ใบ้ไปไปเอาเหี่ยวหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะอีกทีได้ไหมคะได้ค่ะสวัสดีค่ะเท้าชิดหรอคะ Hey, Bye. Bye. ขอให้หนูแข็งแรงค่ะ,อ,คะอะไรก่อนก่อนะขอให้หนูเฮงเฮงค่ะขอให้หนูเฮงเฮงค่ะบอกแล้วขอให้หนูเฮงเฮงค่ะขอให้หนูเฮงเฮงมีแต่ความสุขค่ะปังปังค่ะ อขอบันทบหลุดคุ้มคลองหนูด้วยค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะชื่อน้องน้องอะไรคะ,ช,คะ,ะชื่อน้องหยกครับอชื่อน้องหยกครับอ่น้องหยกเฮงหิงหิงหิงคงเขาได้ค่ะคองคองคำนับค่ะจา้าอาอยิมย้มหวานยิย้มหวานหน่อยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานเดี๋ยวทำเอามาปักทูบมาปักทูบข้างหน้าค่ะมาทางนี้ค่ะ แม่ปักให้นะคะชนัธรรมน์นะคะชนฐธรรมน์ยิ้มหวานเลยค่ะอยู่ใจใจค่ะไม่โดนนไฟนะลูกไฟนะคะ กัดให้น้องสักนิดสิเห็นร้องเหรออยากออกไปตรงนี้ตุ๊กแกออกมาตรงนั้นแหละโอเคอย่าขี้ร้องขี้ร้องขี้ร้องขี้ร้ั้เบีัดเอาใหม่เร็ววะเอาสามที่มาเอาไม่ไม่ช่วร้องเอาใหม่อย่าตรงนั้ เจ็บน,นิ้ยทำให้พี่น้องทักกันดีไี่อะอ่ะพี่น้อยหย่อนดูชิ้นส่วน ลูกโจนชื่อน้อยหยกลูกโจนทำอ่ะพี่น้องหยกสอนทำหรอใช่ใช่บายบายก่อนบายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะามาทำนี่ค่ะ I was busy thinking about boys. หให้แจ้งความข้าวยากก๋วยเตี๋ยวก็ได้กำขี้โอ้สก๊อตบหลังเลิกเรียนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญานะพรุ่งนี้มาโรงเรียนนะพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะอ่ะสัญญากับพี่คุณเส้นค่ะพุงนี่มาโรงเรียนไหมพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะมาโรงเรียนไหมอ่าสัญญากันเลยนะฮะพรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมคะมาโรงเรียนไหม คุณครูบอกคุณครู Heck, ว่าอะไรไเมื่อกี้คุณที่มาโรงเรียนใช่ไหมคะมองเรียนใช่ไหมใช่ไหมคะไม่ไปแล้วเอ้า <c oughs> ท้าไมแบบนี้ล่ะคุณที่มาโรงเรียนเราคู่ใจดีนะคุยกินดูด้วยไหมโอเคนะโอเคนะสัญญาโอเคนะคะสัญญานะโอเคสัญญาแล้วนะคะสัญญาพี่พุทเจนแล้วนะไม่อัดไว้แล้วนะคะโอเคนะคะโอเคนะโอเคค่ะโอเคไป